ถ่ายยัง
เอาเลยครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เออ
มา วันนี้ผมจะมาตอบคำถามว่าเกี่ยวกับนกแก้วนะครับผม
อืม
นั่นเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงตาขอทำคลิปใน ยูทูบ ก่อน
เออ ทำไมคนถึงชอบเลี้ยงนกแก้วครับ
เพราะนก นกมันน่ารักสำหรับผมครับ
ครับ
เห็นคนอื่นเลี้ยงเลยอยากเลี้ยงตามครับ แล้วก็รู้สึกมันน่ารักด้วยครับ
นกนกกินอาหารอะไรบ้างครับ
กินเมล็ดธัญพืชครับ
ครับ
แล้วก็ผักผลไม้
ครับกินกินหนอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
กินไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่นกกินเนื้อ
ครับ
ไม่ใช่พวก นกป่าไม่ใช่นกอินทรีที่ราบมีครับ
ครับ
ไอ้นกแก้ว
เออ
นกแก้วกินไม่ได้ มา ถามต่อไปจะถามเลยผม
อืมนกนกซื้อกี่บาทครับ
ซื้อประมาณสองพันเจ็ดร้อยครับ
ครับแพงไหมครับ
ซื้อซื้อแต่ลูกป้อนนะแพงแล้วครับ ถ้าโตไปถ้าโตคือราคาเป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเป็นนกนกแก้วอื่นสีสวยตั้นจะซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นนกตัวใหญ่อะสีสวยอะผมจะไม่เอาดีกว่าว่ามันแพงหลักหมื่นอะหมื่นมันก็แสนเลยครับ
ครับ นกนกพูดได้ไหมครับ
พูดได้ครับว่าเราสอนมันพูด
น้องน้องสอนดิครับ
พูดดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 นกตัวนี้มันพูดยาก
อ้าวสอนยากจัง
ไปถามต่อไป
ถามว่าตอนคืนนกนกเคยร้องไหมครับ
ไม่เคยนะครับ
เคยร้องกลางวันร้องบ่อยมากเลยครับ
มาพี่พี่พี่เคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยินอยู่
มันดักมันร้องบ่อยเหรอ่ะร้องไม่หยุดเลย
อืมร้องดังมาก ใช่ไหมตั้น
ใช่ กลางคืนมันก็เคยร้องอยู่นะครับ ส่วนตอนคืนแต่ก่อนจะให้หมูนอนในตะกร้าแต่ตอนนี้มัน มันมีที่นอนของมันแล้วที่นอนของตัวเองเลย
อืมตั้นตั้นเคยจับนกแก้วเข้าบ้านนอนไหมครับ
เคยครับหลายครั้งแล้วด้วย คำคำถามต่อไป
น้องน้องจุ๊บจุ๊บนกแก้วหน่อยครับ เด็ดจุ๊บจุ๊บทีหนึ่ง เอ้ยเอาว่ะ กล้าซะด้วย
ไอ้ไอ้เจ็บ ดังไหมครับพี่
ดังครับ โอ้มินไปมินมา
ถามต่อมา
ถามคือ นกแก้วมันไม่กัดคนง่ายๆใช่ไหมครับ
ถ้าเราเลี้ยงมันตั้งแต่ตอนโตมันก็จะดุครับแต่เราเลี้ยงแต่ตอนเด็กมันก็จะไม่ดุ มันจะไม่กัดคนครับ
อืมนกแก้วดื้อไหมครับ
ก็ดื้อครับ มันชอบกัดแทะของอ่ะ
อืมแคะแคะแคะอะไรบ้างครับ
เคยเคยเคยทำโทรศัพท์ผมพังแล้วค่าเครื่องนึงด้วย
แคะอะไรต่อครับ
แท้หลายอย่างเลย จำไม่ได้แล้วอ่ะมันแท้หลายอย่างจำไม่ได้อ่ะ
มันมันเคยแคะจะจะหยาดไหมครับ
เคยครับ
ขาดไหม
ขาด
ปาดโคมมากเลย
มันเคยแท้พลาสติก หักเลยอ่ะ กัดหักเลย
อืม เอาข่าวแล้วนี้ก่อน โอ้ยวิ่งเยอะ
ถามต่อมา
ถามต่อมา อืม นกนกแก้วเรื่องเรื่องเยอะไหมครับ
เลือดนะครับ
เอ่อเรื่องเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ
ใช่
ก็เยอะอยู่นะครับ
ครับ
เรื่องเยอะอยู่เยอะเยอะโคตรๆเลยครับ
นกแก้วเคยคิดคะเคยคิดถึงคนไหมครับ
น่าจะคิดถึงแหละ มันเคยหลุดไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยแต่ว่าแต่ว่ามีคนโทรมา
ครับ ดูดูไปที่ไหนครับ
หลุดไป หลุดไปเซ็นทรัล
ครับ
หลุดไปเลหลุดไปศูนย์ฮอนด้าข้างทางด่วนนะครับ
ครับบินบินบินไปไกลเหรอนกอ่ะ
ไม่ไกลจากแถวเนี้ย ปั่นปั่นยานไม่ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว
ละหมาดไม่ได้ครับนกนี้หนีคนครับใช่ไหมตั้น
ใช่แล้วถ้าปล่อยเชือกเมื่อไหร่หนีเลยอ่ะ
ตั้นเคยปล่อยแล้วเหรอ
เคย
ไม่น่าปล่อยเลยใช่ไหม วันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
นี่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 แกล้งเงี้ย
ผมจะพามาหาตากล้องนะครับ
ครับน้องให้นกนกแก้วเดียเดียมือดิ
ไปหาหาพี่กัสหาตากล้องพี่กัสอะ
โอ้ยนกไม่ไปแล้วครับ
มันติดผม
นี่ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ